สวัสดีครับผมโอ๊ตสัตหีบนะครับมาจากเพจพระบ้านตัวไทยนะครับวันนี้มายกตัวอย่างนะครับเป็น EP ที่ 13นะครับยกตัวอย่าง 20 รายการนะครับพระที่เจอพบได้ตามบ้านทั่วไปอาจจะเจอและมีราคาและขายได้ในราคานี้ผมจะพูดในราคากลางนะครับยกตัวอย่างเพื่อแบบว่าจะได้ไม่ผิดราคากันเวลาใครมีพระตามบ้านยกดูพระแบบนี้เก๊แท้แล้วค่อยว่ากันนะมีแบบนี้ลองเอาไปขายดูเผื่อว่าจะได้ราคาอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าในปัจจุบันนั้นผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมจะยกแค่ราคากลางๆนะครับว่าซื้อง่ายขายคล่องราคานี้ซื้อขายได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับผมมารายการที่1นะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินลงถมนะครับปี09หลวงพ่อโสธรตุ๊กตาเล็กนะครับอันนี้ก็ราคาเล่นหาก็อยู่ประมาณสวยๆประมาณ 1,000 บาทบวกลบนะครับผมราคาไม่แพงมากพี่ก็เมื่อก่อนก็ 2,000 ปัจจุบันอยู่ประมาณ1,000บวกลบแล้วกันเอาง่ายๆซื้อขายง่ายเลย1,000บวกลบเนี่ยครับต่อไปเป็นรายการที่2นะครับเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับวัดลุ่มขายได้อยู่ประมาณสัก500 500-600นะประมาณนี้ตีไปสัก500บวกลบแล้วกันนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่3นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับหลังท้าวเวสปี21นะครับอันนี้ก็ราคาเล่นหาก็อยู่ประมาณ 5-6,000 บวกลบประมาณนี้นะพี่นะคร่าวๆนะราคากลางๆนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่4นะครับเป็นเหรียญเม็ดยางพระนเรศวรนะครับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุชุดเล็กนะครับราคาเล่นหาก็อยู่ประมาณสัก800ถึง1,000นะครับพี่ประมาณนี้นะราคาคร่าวๆนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่5นะครับเป็นพระประธานพรนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดป่าละกำเหนือนะครับราคาเล่นหาก็ประมาณสัก1,000บวกลบนะครับไม่แพงมากนะครับผมราคาก็จับต้องได้แบบนี้ขายได้1,000แล้วก็เยอะนะพี่สำหรับคนหาเช้ากินค่ำประมาณนี้นะครับก็มีราคา1,000นี่ก็ถือว่าเยอะนะต่อไปเป็นรายการที่6นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนปี15เนื้อทองแดงราคาเล่นหาสัก800บวกลบนะผมจำไม่ได้ว่า EP ก่อนหน้านี้ผมเคยลงไปยังน่าจะเคยลงแล้วแหละแต่ก็มาลงย้ำให้ดูนะเพราะว่าผมเจอตามบ้านบ่อยนะครับบ่อยมากเลยก็เลยเอามาลงให้อีกรอบหนึงนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่7นะครับเป็นพระผงนะครับหลวงพ่อกลวยหลังศิวลีเนื้อดำนะครับถ้าแบบนี้ก็ราคาเล่นหาก็ไม่แพงพี่มาสัก700-800 1,000ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้แพงมากเนาะก็ราคาก็จับต้องได้นะครับหรือบางบ้านก็อาจจะมีเยอะนะครับบางทีไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรเป็นสมเด็จหลังศิวลีอะไรประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นรายการที่8นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงคุกเข่านะครับวัดเขาบดิอิฐปี17นะครับราคาเล่นหาตามสภาพว่านี่พิมพ์2ชายนะพิมพ์2ชายก็อยู่ประมาณสักพันบวกลบแล้วกันราคาแบบซื้อง่ายขายคล่องไม่ต้องไปเก๊กราคาอะไรมากมายนะพี่ต่อไปเป็นรายการที่9นะครับเป็นพระผงรูปเหมือนหลังยันนะครับหลวงปู่โต๊ะราคาเล่นหาก็อยู่ประมาณสักเป็นหลังยันนะเนาะก็อยู่ประมาณสักหมื่นแล้วกันหมื่นบวกลบแล้วกันง่ายๆคร่าวๆซื้อง่ายขายคล่องหมื่นบวกลบสวยๆนะพี่นะต่อไปเป็นรายการที่10นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หลิวครับรุ่นสร้างโบสถ์นะครับออกวัดไร่แตงทองปี43ก็ราคาเล่นหาก็อยู่ประมาณสัก พันบวกลบนะครับไม่แพงมากเป็นพระปีใหม่ก็บางบ้านอาจจะมีเยอะนะพี่รวมๆก็หลายๆหมื่นเป็นแสนบางองค์มีเป็นถุงเป็นร้อยองค์เลยก็มีนะครับต่อไปเป็นรายการที่11นะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับปี07นะครับเป็นหลังรุ่น1นะครับจะเขียนว่ารุ่น1ไม่ใช่รุ่นนะรุ่น1ก็ราคาเล่นหาก็อยู่ประมาณสัก 6,000 5-6,000 บวกลบไม่แพงมากบางบ้านเจอไม่รู้เลยนะเฮ้ยรุ่น1มันรุ่นไหนวะอะไรประมาณนี้ก็ขายได้อยู่ประมาณ 5-6,000 นะพี่นะสวยๆนะต่อไปเป็นรายการที่12นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับปี2485นะครับผมพศโค้งถ้าภาพแบบนี้ก็อยู่ประมาณสัก 4,000 บวกลบนะพี่ก็ สวยๆก็เป็นหมื่นนะต่อไปเป็นรายการที่13นะครับเป็นปิดตาหลวงปลดหนี้หลังยันนะนะครับหลวงปู่โต๊ะอันนี้ก็สภาพเล่นหาสภาพนี้ก็อยู่สักประมาณหมื่นบวกลบแล้วกันนะประมาณนะตีคร่าวๆสักหมื่นบวกลบตีแบบง่ายๆคร่าวๆนะพี่แบบว่าเข้าใจง่ายๆตามสภาพต้นสวยๆก็หลายๆหมื่นนะตีตามสภาพนี้แล้วกันนะเพราะเช่ามาแบบนี้นะครับผมต่อไปเป็นรายการที่14นะครับเป็นปิดตาจัมโบ้2นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับราคาเล่นหาองค์นี้ก็ถ้าสภาพนี้ก็อยู่ประมาณสัก 4-5 หมื่นบวกลบนะครับสวยๆจัมโบ้2ก็แสนประมาณแสนบวกลบแล้วกันสภาพนี้ก็อยู่ประมาณสัก 4-5 หมื่นแล้วกันนะตีราคาคร่าวๆนะพี่ต่อไปเป็นรายการที่15นะครับเป็นกี่บัวพิมพ์ใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อเกสรแช่น้ำมนต์นะครับหลังยันตีนะครับก็ราคาเล่นหาก็หมื่นบวกลบเหมือนกันพี่ประมาณนั้นนะครับหลังยันตีนะต่อไปเป็นรายการที่16นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพระธรรมจักรนะครับอันนี้เป็นขอบข้างเลื่อยนะอันนี้ปี24กว่านี่เหรียญรุ่น2นะครับราคาเล่นหาก็สวยแชมป์ก็สักแสนบวกลบนะพี่ถ้าสวยๆจริงๆนะต่อไปเป็นรายการที่17นะครับเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดปี08นะครับหลังวงเดือนราคาเล่นหาก็สักประมาณ 10,000 บาทบวกลบนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่18นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี24พิมพ์ใหญ่ราคาเล่นหาสักประมาณ 6,000 7,000 บวกลบประมาณนี้นะเอาแบบซื้อง่ายขายคล่องนะซื้อง่ายๆเลยนะพี่ประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นรายการที่19นะครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบึงดารามปี15นะครับราคาเล่นหาก็ไม่แพงนะพี่อยู่ประมาณสัก 1,000 บาทบวกลบนะครับประมาณนี้เนาะราคาก็จับต้องได้นะครับก็ไม่ได้แพงมากไม่ได้ถูกมากอาจจะเจอได้ตามบ้านทั่วไปบางทีเห็นรูปหล่อพ่อเงินก็จะคิดว่าเป็นล้านไม่ใช่นะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินมีหลายรุ่นหลายปีนะครับมีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับผมก็จะมีสร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ต้องดูพิมพ์อะไรเรียบร้อยถ้าใครมีก็ลองส่งรูปมาดูอันไหนถ้าผมเช่าได้ผมก็จะบอกให้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นรายการที่20นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมปี18นะครับสวยๆแบบนี้ก็สักประมาณสัก 4,000 บวกลบนะเนื้อเงินนะหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับก็สภาพสวยๆแบบนี้อันนี้มีกล่องเนาะเดิมๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มายกตัวอย่าง20รายการนะครับพระที่ซื้อง่ายขายคล่องที่เจอได้ตามบ้าน ทั่วไปนะพี่ก็บางทีก็อาจจะเช่าเก็บไว้เลยก็แต่ส่วนมากจะเจอพบเจอได้ตามบ้านผมจะยกตัวอย่างขึ้นมาให้ได้รู้ว่าราคาเล่นหาประมาณไหนนะครับผมก็พอดีเพิ่งว่างนะห่างหายไปนานเหมือนกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมโอ๊ตสัตหีบจากเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube โอ๊ตสัตหีบ FC TikTok พระบ้านทั่วไทย FC แล้วก็เพจพระบ้านทั่วไทยนะครับผมสวัสดีครับ